นี่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวแมนไชก็ลงตลาดมา ก็ได้นี่เลยพี่น้อง เมนู ว่าสิเฮ็ดจุ่มเพี้ยพี่น้อง บ่ได้กินดนละ โดนๆกินเทื่อหนึ่งสำหรับมื้อนี้ก็ไปเห็นผักก็งามเห็นซี้นก็คือว่าโอ้คิดอยากก็เลยซื้อซื้อมาแล้วก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดสู่กันกินเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน สำหรับซี้นนี่ก็ได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยซี้นแพง โลหนึ่งก็ตกอยู่สองร้อยซาวบาทพี่น้อง แพงหลายซี้นนี่ก็นี่ก็ซื้อครึ่งโลพี่น้อง ได้ซี้นครึ่งโล เรามากินในครอบครัวเรานี่แหละ และแม่บ่าวแมนไชก็สิมาพาพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดมาเบิ่งมาชมนำกันนี่แหละ เพราะว่าบ่าวแมนไชสิเฮ็ดนี่ก็แม่นสูตรของบ่าวแมนไชเองที่ว่าสิเฮ็ดสู่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ มาเบิ่งเลยพี่น้อง สิให้บ่าวแมนไชสิเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งสูตรของบ่าวแมนไชนี่ นี่ก็สิแม่นซี้นเนาะได้ซี้นน้อยหนึ่งบ่เป็นหยังพี่น้อง กินสองสองคนสามคนสามพ่อลูกนี่ล่ะ อันนี้ก็แม่นตับเล็กๆน้อยๆ จัดเครื่องนำกันเลยพี่น้องบัดนี้ จัดการมาเลย มาจัดการเลยพี่น้อง เฮ็ดเลยลงมือ จุ่มเพี้ยสูตรบ่าวแมนไชนี่ เอ้ย ก็ผักกาดดอกผักกาดก็งามๆพี่น้องผักก็ยังงามๆ เต็มมันนั้น เลย ซี้นซี้นสามสิบพันพี่น้อง ซี้นซี้นสามสิบพันพี่น้อง <laughs> ร้อยบาทพี่น้อง หลายบ่ ซี้นงัวร้อยบาท ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ซอยซี้นซอยซี้นก่อน เป็นหยังลูก ສຳລັບຊີ້ນນີ້ເຮົາກໍຊື້ແຕ່ສາມສິບພັນເນາະ ແຕ່ວ່າສະເພາະເພ້ຍນີ້ກໍຕ່າງ ເພ້ຍນີ້ກໍຂອດຫ້າພັນ ກໍບໍ່ຮູ້ເຮົາຊິໄດ້ເພ້ຍສົດຫຼືເພ້ຍປອມພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍแม่ค้าเขาเจ้ามักปนนั้นปนนี้ บางเทื่อก็ปนผักกะเดา ปนน้ำหลายจนจางก็มีเพี้ยก็ ส่วนหลายก็มักได้เพี้ยปลอมแล้วมันเฮ็ดหยังมันก็บ่แซ่บพี่น้อง บางเทื่อก็ขมโพด ขมมันผัดขมบ่คือเพี้ยอีกเดะพี่น้อง ขมขมแบบขมกินบ่ได้อีกหั้นติ มันบ่แซ่บ มันก็บ่คือเราซื้ออยู่บ้านนอกบ้านนาเราเนาะ ซื้อก็ได้เพี้ยสด อิหยังก็สด คือผักหมี่ซีซอมมันก็ปลอดสารพิษเนาะ บ้านเราอยู่กินสำบายพี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องท่านผู้ชมเบิดซุผู้ซุคนเนาะ สำหรับคลิปเราก็สิมีเสียงรบกวนหลาย เพราะว่าคือว่าหั้นแหละ คือบ่าวแมนไชเว้าไปหลายหลายเทื่อ เพราะว่าห้องเรามันก็ใกล้กับหนทางแหน่ ใกล้ใกล้ทางใหญ่เนาะ มันก็มีรถเที่ยวรถกายตลอด มันก็เลยมีเสียงรบกวนหลาย โอ้ สีเพี้ยคือจางแท้วะ ได้เพี้ยสดอยู่บ่แนวนี้ เพี้ยปนน้ำหลายแล้วนี่ โอ้ ถูกเพี้ยปนน้ำหลายแล้ว บ่คักแหล้วแบบนี้ ซื้อไปซื้อขอดเดียวเนาะ ซื้อสองขอดก็ดีเว้ย อะ ลองเบิ่ง จั่งใดก็ซื้อแล้วเดะ มีขอดเดียวก็เฮ็ดขอดเดียวนะ อันนี้ก็ข่าพี่น้อง ขยับเข้ามาเบิ่ง
ที่เสียงที่จอมันมืดจังเสียต้องได้เตะจังซี่ตลอด
อ๋อ เพี้ยเราก็ใส่ข่าไปนำพี่น้อง ต้องมีข่าเด้อพี่น้องเฮ็ดจุ่มเพี้ยนี่ คันบ่ใส่ข่านี่บ่แซ่บ คือก้อยลาบคือกันนั่นแหละ เกลือ
ใส่เกลือใส่แป้งนัวลงไปพี่น้อง
นัว แซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ก็ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเนาะ ใส่แป้งนัวก็ต้องระวังพี่น้อง ใส่หลายก็อันตรายแป้งนัวนี่ กินแป้งนัวหลายบ่ดีพี่น้อง ต้องได้ระวัง นี่ก็เป็นซี้นเราที่ว่าเราซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
โอ้ยซี้นเราตัวนี้
จักหน่อยเราก็สิได้เกียมยอไป สวาล่ะ น้ำฟดบอกบอกเลยสำหรับเพี้ยเรา
เติมน้ำลงไปพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นน้ำซุปเรา
ได้แล้วได้แล้ว
กินแจ่วฮ้อนพี่น้อง
บัดนี้เราก็ใส่หมากเผ็ดลงไปพี่น้อง ใส่หมากเผ็ดลงไป เพื่อให้น้ำซุปเราเข้มข้น
เรียบร้อยแล้วพี่น้องจุ่มเพี้ยเรา
เผ็ดเผ็ดหน่อยหนึ่ง
โอ้ยคนน้อยก็
คือเรากินแจ่วฮ้อนนั่นแหละพี่น้อง
คนน้อยก็มีส่วนร่วมเด้อมื้อนี้เด้อในการกินจุ่มเพี้ยของเรา เดซี้นเรา จุ่มเพี้ยพี่น้อง สูตรเด็ด สูตรบ่าวแมนไชเอง เป็นเป็นนักซิม นักซิมของเราบัดนี้
เกลือเป็นหัวนะ
การพี่น้อง
เพี้ยมันจางโพด เขาเจ้าป่นน้ำหลาย โอ้ย ร้อนเดือดเลยพี่น้อง เพลี้ยมันอยากน้อยปานใด เพราะว่าเพลี้ยเขาเจ้าป่นน้ำหลาย ซื้อเพลี้ยห้าพัน ซี้นก็สดดีอยู่ซี้น โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่ กินยากพี่น้องเอ้ย ยากนำผู้น้อยนี่แหละ คนน้อยนี่ เห็นหน้ามันกวนเลย เป็นนักซิม นักกิน เปิดไฟไหม